สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช้าวันนี้ด้วยข่าวดีๆ ที่อยากจะบอกว่ายุคใหม่นี้คนเราสนใจเทคโนโลยีเยอะมาก
ใช่
มันก็เป็นไปตามกระแสสังคมเป็นไปตามคนเมืองนะคะแต่ว่าพอเราตามเทคโนโลยีมากๆเนี่ยทำให้ชีวิตเราไม่ห่วงเรื่องสุขภาพหรือสุขภาพแย่ลงด้วยนี่ข่าวนี้นะคะบอกเลยว่า ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลแล้วก็มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จัดทำโครงการเพื่อร่วมกันป้องกันแก้ไขหยุดสถิติการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกในโครงการที่ชื่อว่าความชุกของการตรวจพบเชื้อ HPV และการตรวจพบเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูกในประชากรสตรีในกรุงเทพมหานครนะฮะภายใต้แนวคิดที่ใช้ชื่อว่าหญิงกรุงเทพยุคใหม่ห่างไกลมะเร็งปากมดลูกนะคะโดยจะมีการตรวจหาเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า HPV ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดมะเร็งปากมดลูกอย่างที่เรารู้กันนี่พวกเราสามสาวไปร่วมด้วยน้องปูติดอ่านข่าวเที่ยงไม่เป็นไรพี่ไก่ทำงานให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับค่าตัวและของฟรีมาหมดแล้ว
เหรอคะ
งานบุญงานบุญ
ของฟรีก็แสดงว่าแบ่งมาต่อได้ใช่ไหมคะเรื่องของฟรี
จริงๆแล้วเราไปทำบุญกันนะคะไม่มีอะไรหรอกอยากช่วยให้คนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูกมาดูกันต่อนะคะการตรวจนี้เป็นอย่างไรการตรวจหาเซลล์มะเร็งหรือว่าการตรวจหาเซลล์ปากมดลูกหรือว่าเปปสเมียร์เนี่ยนะคะซึ่งก็จะตรวจในประชากรผู้หญิงในกรุงเทพ 5,000 ราย แล้วจะไปหาอะไรไปหาเพื่อค้นให้เจอเชื้อ HPV ซึ่งถ้าเราเจอเชื้อนี้ก่อนนั่นแปลว่าเราจะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูก แต่ความรู้เหล่านี้โดยทั่วไปคนยังรู้น้อยทางกทมอย่างที่บอกร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลก็เลยจัดทำขึ้นมาโดยมีคุณสมบัติต่างๆที่จะให้ผู้หญิงเข้าไปตรวจได้ฟรีค่ะเช่นอะไรบ้าง 1. ต้องเป็นผู้หญิงที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 25-65 ปี 2. มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพ 5 ปีขึ้นไป 3. ต้องอาศัยในกรุงเทพมหานครเท่ากับหรือมากกว่า 5 ปีขึ้นไป 4. ต้องยินยอมเข้าร่วมศึกษาวิจัยในการตรวจคัดกรองในครั้งนี้ด้วยอ้าวฟังเสียงค่ะ
จุดประสงค์ของโครงการนี้เนี่ยก็คือการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก แล้วก็ให้ความรู้ประชาชน แล้วก็จะมีการศึกษาวิจัยตรวจด้วยวิธีที่มีความไวสูง ก็คือตรวจหาเชื้อไวรัส HPV กับตัวตรวจเซลล์ปากมดลูก อันนี้เป็นโครงการที่ให้สิทธิ์แก่สตรีกรุงเทพมหานครทั้งหมด 5,000 ราย โครงการนี้อย่างที่บอกมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะครับ ไม่ใช่พันธุกรรม ขอให้กล้าจะมาตรวจ อย่าอายที่จะมาตรวจภายในนะ
สมัยก่อนเคยตรวจทุกปี แต่มาคัดกรองอย่างนี้ยัง ไม่กลัวเพราะว่าเคยตรวจดี <laughs> ไม่เสียเงิน
ดีมากๆเลยเพราะว่าผู้หญิงคนไทยเขาอยากรู้ว่าคนที่ว่าแต่งงานไปแล้วหรือว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องตรวจมั่งเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยให้ดีที่สุด
คุณหมอท่านแรกนะคะ ชื่อว่าคุณหมอณัฐวุฒิกันตถาวร เป็นคุณหมอที่ร่วมทำโครงการนี้ให้ผู้หญิงได้ตรวจคัดกรองมะเร็งด้วย
ใช่
นามสกุลหล่อขนาดนี้ คุณหมอบอกเป็นญาติกับกันกันตถาวรถามให้แล้วเรียบร้อย ค่ะ
ชอบตรงนี้ละค่ะแหมไปแล้วก็ได้พบทุกมุมเลยแหมเสียดาย
ใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปแต่บอกใช่ไหมคะว่าพิธีกรมี4คนนะคะรายการเราบอกโอเคค่ะ
บอกไปแล้วค่ะเสียดายเสียดายลูกคุณหมอท่านหนึ่งคนหนึ่งแต่งงานแล้วอีกคนหนึ่งมีแฟนแล้วหมอ
จริงเหรอคะ
เป็นยังไง
เอาเหรอ
เพิ่งพูดมา
ไปกันมาได้ความรู้เยอะไหมคิดว่า
นั่นน่ะสิคะ ความรู้แน่นมากเลยแต่ว่าเรื่องสุภาพบุรุษนะคะ
แน่นมาก
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับสุภาพสตรีนะคะต่อสำหรับเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของสาวไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
up size กันด้วยเสื้อผ้าก็ดี ยกทรงก็ดีนะคะวันนี้เราจะมาดูวิธีการออกกำลังกายกันบ้างทำได้ง่ายๆที่บ้านนี่แหละมีอยู่3ท่านะคะเดี๋ยวทำตามเลยก็ได้นะเดี๋ยวจะได้อธิบายกันไป
ค่ะ
ท่าที่1นี่นะคะ
ค่ะ
กางแขนออกมานิดนึง
อืม
แล้วก็ relax นะคะเอาให้ตัวเองสบายๆยกแขนขึ้นมาในระดับไหล่นะคะเนี่ยแค่นี้นะคะท่าแรกง่ายๆเลย
งอแขนนิดนึงเหรอตัวเองโอเค
งอแขนนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าคือจะทำที่ไหนก็ได้ด้วยซ้ำนะถ้าจะให้ดีเนี่ยสามารถถือเป็นขวดน้ำที่ตอนนี้น้องบูมถืออยู่ <laughs> เป็นขวดน้ำขนาดใหญ่น้ำหนักจะแบบกำลังดีเท่าๆกับดัมเบลนะคะถ้าขวดเล็กมันจะเบาไปไงนี่นะท่าแรกเสร็จแล้วมาต่อท่าที่ 2กางขาออกเอาให้กว้างกว่าไหล่อีกนะคะ
ค่ะ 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 พี่บูมต้องยืนพี่บูมต้องยืน
บูมระวังหน้าพี่ด้วยนะบูม
เออ
แล้วก็เนี่ยนะคะไปทีละข้างงอขาหนึ่ง
นั่นไง
หน้าพี่ไม่อะไรพี่หน้า
ข้าง งอขาปุ๊บแล้วเราก็ยกแขนขึ้นมาด้วยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับขาที่งอนะข้างไหนงอแขนฝั่งตรงข้ามยกขึ้นมาอย่างนี้เลยบูมไหวไหมลูก
บอกให้รู้ว่าไม่เคยออกกำลังกายเลย
งงซ้ายขวา
บูมงงซ้ายขวานี่เห็นไหม แขนสลับกันเพียงแต่ว่าไปในทางเดียวกันนี่ท่าที่3อันนี้
โหท่านี้
โอ้ท่านี้นะ
ง่ายแต่ว่าเนี่ยจะได้เห็นชัดเจนเลยนะคะทำให้หน้าอกกระชับขึ้นมาแล้วก็
จริงจริง
บุ้มขึ้นมาด้วยนะคะ
โหไม่กล้าให้มันกระชับกลัวเล็กลง
เนี่ยก็แค่แบบว่างอแขนนิดนึงนะอย่าทำแขนตึงมากมาด้านหน้าแล้วออกไปเวลาออกไปข้างๆนะคะไม่เกินไหล่นะคะให้มันขนานอยู่กับไหล่ของเราเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แค่นี้เอง3ท่าง่ายๆอ่ะอีกรอบนึงให้ดูนะคะไม่ให้ดูแล้วเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> รอบเดียวก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าท่าแรกก็อย่างนี้ใช่ไหมท่าที่สองก็ลงไปแบบที่บูมทำเงี้ยผิดถูกๆก็ไม่รู้นะบูมพอท่าที่สามปุ๊บนะคะก็อย่างนี้เอาออกไปข้างๆแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
โหอันนี้ไม่ต้องห่วง
แป๊บเดียวอุ้ยใหญ่เลย
บูมของบูมใหญ่เลย นี่
อะไรอ่ะ
ใหญ่เลย
ยัดเหรอ เอานึกว่าจะพับเสื้อมายัดทันทีโอ้โห
เอ
ใหญ่เลยของบูมอ่ะ
เฮ้ย ขอได้ป่ะซื้อมาจากไหนอะ
จำได้ไหมไม่ได้ที่ฉันสั่งมาจากญี่ปุ่น
เฮ้ยอะไรอะ
คือเสื้อตัวนี้เนี่ยเราเคยแบบว่าน่าจะอัปเดตผ่านๆไปแล้วทีนึง
เด็กพวกนี้
เลิศค่ะ
บูมเห็นปุ๊บมันคือฉันเลยนี่ขอโทษนะคะเลือกสีเสื้อในเสื้อชุดชั้นในได้นะคะมีสีฟ้า
เออ
อ๋อ
สีขาวสีดำสีเทาและหน้าอกของคุณเนี่ยนะคะในเว็บมีให้เลือกค่ะอกห่างอกชิดอกอม
โอ้โห
เฮ้ยเลิศอ่ะ
อกกลม มีเยอะมากมีแบบของผู้ชายและแบบของผู้หญิงแขนสั้นแขนยาวมีหมด
ไม่แล้วพอใส่แล้วเหมือนโป๊ไปโป๊ไปเลยโป๊
เอ้ย
โหบูมไม่รู้
จริงๆอ่ะ
โป๊ไปเลย
บูมลองใส่แล้วทำไมมันเหี่ยวๆไงก็ไม่รู้
งา
บูมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็น
มีหนุ่มๆใส่ด้วย
ใช่ผู้ชายก็มีเหมือนกันคือมีทั้งของผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะก็แน่นอนค่ะใครที่
ค่ะโอ้ดูดิ
เฮ้ยมันเหมือนมากเลยอ่ะ
ชอบแบบความสนุกสนานนะแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือที่เขาแบบว่าชอบแบบคิดไอเดียอะไรที่แบบว่าเจิดจรัสนะคะใครที่แบบไม่พอใจหน้าอกหน้าใจของตัวเองอยากทีเดียวเลยง่ายๆตุ้ม
มันไปสามนี่ ค่ะ
ระเบิดลงบุ้ม
จบเลยไม่ต้องมานะ1 2 3ทีละท่าอะไรแบบนี้
ใช่
โหทำภาพเหมือนมาก
แล้วใส่แล้วเขาบอกว่าต้องทำหน้าเซ็กซี่ด้วยนะคะคือแบบทุก
เออใช่
ใส่ปุ๊บ
ครั้งที่เดินไปหน้าต้องมา
ใช่ใส่ปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นบิ๊กเบิ้มเลยนะคะราคาก็ไม่ได้แพงมากประมาณพันกว่าบาทพันนิด
อ๋อ
โอ้ซื้อแล้วเหรอซื้อต่อได้ป่ะพี่ให้2
ๆซื้อแล้ว
เท่าเลย
โอ้โห
เอา
เอาป่ะ
ไม่เอาด้วย
เอาสองเท่าเลยเหรอนี่
ไม่แต่ข่าวนี้นอกจากได้ความรู้แล้วได้รู้ด้วยว่าตื่นตาตื่นใจมากในยุคของวัยรุ่นดูดิมีการต่อรองราคากันหน้าจอแล้วพี่น่าคิดดู
ไม่คือใครก็อยากได้แต่ว่าเสียดายมันไม่มีไซส์ให้เลือกนี่รู้หมดเลยเขาไปนั่งดูแล้ว
ไซส์เสื้อหรือไซส์หน้าอก
ใส่เสื้อไซส์หน้าอกมีค่ะแล้วแต่ขนาดของสีมันจะ
อ๋อเลือกไซส์หน้าอกได้ด้วย
ใน
เลิศเหรอ
ไซส์หน้าอกเนี่ยคือมันจะตามสีชุดชั้นใน
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบสีดำมันจะอกห่างนิดนึงบูมไม่ชอบอยากได้อกชิด
ดึงขึ้นมาอย่ามาไว้ข้างล่างมาดูยาน
อ้าวเหรอ
แล้วดึงต้องขึ้นมา
บูมอยากได้อกชิดก็เลยแบบนี้
ไอเดียฮาๆดีเนาะ
เรื่องสีเนี้ย สั่งเลยจ้า
เสื้อรูปหน้าอก
อ่ะนอกจากหน้าอกมีมาแล้วเนี่ยนะคะคุณต้องเพิ่มความเซ็กซี่ของตัวเอง
เลิศเลิศ
ค่ะ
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 ซึ่งเวลาไปเที่ยวแบบ ยามราตรีถ้าเต้นไม่เซ็กซี่นี่ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ต้องแบบว่ามีแบบเขาเรียกจริตจะก้านเวลาเต้น
อย่างนี้ได้ไหม
อันนี้ก็จะลำยองอันนี้ก็จะ
ไม่ได้อ๋อเหรออันนี้อยู่แถวงานวัดหรือไม่ก็เทศกาลสงกรานต์อยู่กลางถนน
ใช่ <laughs> อยาก
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไก่
ค่ะ
สั่นสะเทือนค่ะพี่ไก่
หุ่นเซ็กซี่แล้วเราต้องเต้นให้เซ็กซี่
อ๋อเหรอใส่ชุดบิยอนเซ่เราต้องเต้นดีๆ
ใช่
ชุดสวยมากค่ะพี่ไก่เลิศ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเชิดอ๋อ
ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะกับการเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะกับพี่เดียว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะต้องเรียน
ใช่
Underneath the city lights, there is a world few know about, where rules don't apply, no girl die.
Sexy Dance จะเริ่มด้วยการฝึกซ้อมท่าไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆ ก่อนเข้าเพลงเพื่อความพร้อมเพรียงและสวยงาม ซึ่งท่าที่เต้นก็จะเป็นท่าง่ายๆ ที่เน้นความเซ็กซี่ของสาวๆ ค่ะ คุณครูโรสบอกว่าการมาเต้น Sexy Dance เป็นการเต้นที่เน้นความเป็นผู้หญิง โดยจะดึงความมั่นใจของผู้หญิงออกมาใช้ เพราะฉะนั้นสาวๆ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากค่ะ แค่พกความเซ็กซี่และก็ความมั่นใจมาก็พอแล้วค่ะ การได้ขยับร่างกายในสไตล์ Sexy Dance จะช่วยกระชับรูปร่างทุกส่วน โดยเฉพาะเอวและสะโพกค่ะ ให้สาวๆ ได้มีหุ่นเฟี้ยวฟ้าวเซ็กซี่สุดๆ เลยล่ะค่ะ ในการเต้น Sexy Dance สิ่งที่เดียชอบมากที่สุด ก็คือการได้ออกแบบท่าที่เซ็กซี่ในแบบฉบับของตัวเองให้เพื่อนๆ ได้ดูนี่แหละค่ะ
พี่คะมาเรียนการเต้นเซ็กซี่แบบนี้บ่อยแค่ไหนล่ะคะ
เอามาเรียนครั้งแรกอะค่ะ ครั้งแรกหมายถึงว่าเคยมาเรียนก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่ง
แล้วกำลังจะมาเรียนต่อ
ใช่ใช่
แสดงว่าติดใจมาก
ชอบมากค่ะ
ทำไมถึงสนใจแบบคลาสเต้นเซ็กซี่ล่ะคะ
จริงๆ เชื่อว่าผู้หญิงมันมีความเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ของตัวเองอะนะคะ แล้วคราวนี้คือเราอยากแบบฝึกทักษะการเต้นและออกกำลังกาย แล้วก็มีแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องเหงื่อเรื่อง firm อะไรอย่างนี้เราได้ไหมคะ
ได้มากเลยค่ะ อย่างเอวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะลดลงไปเลย เอวลดลงไปเลยแขนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ sexy dance เนี่ยสอนให้เรารู้สึกมั่นใจ มั่นใจมากขึ้นเราก็จะแบบอกผายไหล่ผึ่งนิดนึงจากแบบเคยหลังค่อมแล้วก็อกผายไหล่ผึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกมั่นใจในการดำเนินชีวิตนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งหน้าแต่งอะไรเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือได้ความมั่นใจมาเต็มๆ
ใช่
Sexy dance ที่เราได้แบบ express feeling ของเราออกมาได้ อันนี้เรารู้สึกว่ามันอิสระ ใช่ เราสามารถแบบว่าปลดปล่อยอารมณ์
ปลดปล่อยอารมณ์แต่ว่าข้างใน feeling ที่เป็นคนแบบเซ็กซี่ปลดปล่อยออกมาบ้าง
ใช่แล้ว มันรู้สึกว่าทำให้เรามีความสุขใช่ป่ะคะ ได้ออกกำลังกายได้เหงื่อ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเซ็กซี่ แล้วก็ทำให้แบบมันจะมีสารเอนโดรฟินหลั่งออกมา แล้วเราก็จะแบบจะมีความสุขและทำให้เราสวยใช่ไหมคะ ดูแล้วอ่อนกว่าวัยเยอะค่ะ
เล่นกันต่อดีกว่าพี่หนูเผื่อหนูจะได้สาวสวยเหมือนพี่บ้างนะ
โอเค
ไป
การมาเต้น sexy dance นอกจากจะได้หุ่นที่สวยแล้ว ยังได้เต้นอวดความเซ็กซี่ที่ซ่อนอยู่ในตัวสาวๆ เรียกว่าทั้งสนุกและสุขภาพดีเลยล่ะค่ะ
คือต้องไปกับเพื่อนอ่ะมันน่าจะแบบ
นี่ไง ต้องไปเรียนด้วย
มันต้องแบบว่า
อันนี้
อันนี้บูมไม่ถนัด
ได้อยู่เราต้องโยกตาม
ผมรู้สึกว่าพูดอย่างเดียวแต่บูม เรื่องเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยไม่ค่อยมีเลยศิลปะ
มันดู คือจะชอนชัยไปไหนเหรอเธอจะแบบว่า
ไม่รู้ว่าเห็นเขาทำอย่างนี้นะ
หารูอยู่
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ Dance Synergy นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
026587900 นะคะใครที่อยากไปเรียนเมื่อกี้เห็นพี่ภูถามด้วย
น่าสนใจนะ
อันนี
พอเหอะพอเห็น้บูมแล้วหมดอารมณ์เลยอ่ะ
ไม่พี่บูมาคนไปเรียนเพราะทุกวันนี้ดูเป็นหุ่นยนต์มากเลยอะ
พี่นีน่าเป็นนักเต้น
สุดยอดนี่พี่นี่นะเขาใช่เลย
พี่นีน่าเรียนเต้นมา
นิดหนึ่งโหตะกี้เต้นกันจนจอไฟลุกเลยเห็นไหมคะ
นี่เต้น ใช่ใช่
คนเรียนเต้นจริงๆจะเงียบนะคะสังเกต
ใช่ใช่เต้นเป็นไง
ไม่ไหวแล้วไง
เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าได้เวลาของเราแล้วค่ะสาวๆค่ะที่ชอบแบรนด์เนมทั้งหลายโดยเฉพาะกระเป๋า
ค่ะ
ค่ะ
มีตังค์ซื้อแต่ว่าไม่รู้วิธีว่าจะเก็บยังไงโอ้อันนี้เศร้าเลยนะคะเงินเสียกันเป็นแสนหลายแสนอะไรแบบนี้แต่ใช้ได้แป๊บเดียวเพราะว่ามันโทรมซะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีกูรูเรื่องนี้มาบอกวิธีกันค่ะ
อ่า ค่ะ
เรามีกันไหมคะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบสะพายกระเป๋าขนาดจัมโบ้เป็นคนปราดเปรียวและเตรียมรับมือกับทุกสถานการณ์